สวัสดีครับ สวัสดี ทุกคนนะครับ ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรหรอกครับ <laughs> จะมา test สาย MIDI นะครับ สาย MIDI ห้า pin ครับ สั่งมา จาก Lazada นะครับ แพลตฟอร์ม Lazada เป็นร้านของ นี่นะครับ ร้านชื่อร้านก็คือ โปรปลั๊กอินนะครับ โปรปลั๊กอิน ครับผม สองร้อยยี่สิบสอง บาทนะครับ เดี๋ยวมาลองกันเลยครับ ครับตอนนี้เนี่ยผมต่อ Roland Juno D นะครับ แล้วก็ Korg เอ็กซ์ ห้า นะครับ เข้า mix นะครับ เข้า mix ทั้งสองตัว แล้วก็ mix ก็เข้า amp นะครับ Juno D นะครับ ตั้งไว้เป็นเสียงออร์แกนนะครับ ครับ ส่วน Korg เอ็กซ์ ห้า เป็นเสียง layer เปียโน ครับ ครับเดี๋ยวผมจะลองเอาตัว เอ็กซ์ ห้า เนี่ยเป็นตัว receive นะครับ เป็นตัว receive MIDI data จากคีย์บอร์ดตัวอื่นนะครับดังนั้นมันก็จะเสียบสาย MIDI ครับ เข้าเข้า in นะครับ เข้า in ปึ๊บนี่ครับ เสร็จแล้วของตัว Juno D นะครับ ผมก็จะต้องมาเสียบ เป็น MIDI out นะครับ นะครับ MIDI out นะครับ เดี๋ยวลองเล่นดูครับ พอผมเปิด volume ของตัว Juno D ไว้อยู่ เดี๋ยวผมจะปิด อตอนนี้ผมปิด volume Juno D แล้วนะครับ อ่านี่ อ่านี่คือเสียงของ Korg เอ็กซ์ ห้า นะครับ อ่าครับ ดู เอ็กซ์ ห้า บ้างครับ อ่าก็ยังเป็น Korg เอ็กซ์ ห้า อยู่ ครับ ครับทีนี้นี่ผมจะใช้ Korg เอ็กซ์ ห้า เนี่ยนะครับ เป็น ตัว controller นะครับ ของ Juno D บ้างนะครับเนาะ ผมก็ต้องเสียบสาย MIDI เข้า out นะครับ MIDI out นะครับ แล้วก็มา Juno D ก็ต้อง เสียบที่สาย MIDI in นะครับ เสียบช่อง MIDI in อ่านี่นะครับ ปึ๊บ อ่าเสียง Juno ดีนะครับ มาดู เอ็กซ์ ห้า บ้างครับ อ่านี่นี่คือเสียง Juno ดีนะครับ ถ้าเราอยากผสมเสียงก็ได้นะครับก็เจาะต่อ แจ็ค output ไว้ทั้งสองเครื่องนะครับ เอาตัว X เอ็กซ์ ห้า ผสมก็ได้ครับ ครับ ถ้าไม่ผสมก็ปิดทั้งหมดเลยครับ โอเคนะครับ ก็เป็นว่าใช้ได้ครับสาย MIDI สองร้อยกว่าบาทนะครับ ครับ เดี๋ยวจะลองต่อ Yamaha ดูบ้างนะครับ Yamaha ผมจะใช้ตัวนี้เป็นเป็น MIDI controller นะครับต้องต่อ MIDI ที่ช่อง out นะครับ เสียบ MIDI out ปึ๊บ ครับ ส่วน เอ็กซ์ ห้า ครับ เอ็กซ์ ห้า ก็ต้องมาเสียบที่ช่อง MIDI in ครับ อันนี้คือเสียง Korg เอ็กซ์ ห้า นะครับ มาลองกดที่ Yamaha บ้างครับ อ่านี่นะครับ ครับ ก็ใช้ได้นะครับ นั่นหมายความว่าถ้าท่านไหนมีคีย์บอร์ด นะครับ มีคีย์บอร์ดรุ่นดีๆที่ชอบเสียงมันแต่ว่าคีย์ไม่ดีนะครับ อย่างอื่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าตัวบอร์ดนะครับยังใช้งานได้อยู่ เราจะเก็บไว้เป็น sound module ได้นะครับ คลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ